สวัสดีครับวันนี้วันจันทร์ที่ 17 มิถุนายนนะฮะราคาทองคำสัปดาห์ที่แล้วก็แกว่งตัวขึ้นลงอยู่ในกรอบค่อนข้างแคบนะฮะแต่ว่า ราคาในประเทศของเราเนี่ยก็ได้รับผลกระทบจากค่าเงินบาทที่มีการอ่อนค่าลงในช่วงต้นสัปดาห์ก็ต่อเนื่องมาจากสัปดาห์ก่อนๆนะครับแต่พอปลายสัปดาห์เนี่ยก็เริ่มมีการแข็งค่ากลับขึ้นมาบ้างนะครับ ภาพรวมราคาทองคำเนี่ยก็อย่างที่เรียนไว้เมื่อวันศุกร์นะฮะว่าเขาคงรอติดตามเรื่องของการประชุมของธนาคารกลางของสหรัฐนะครับเกี่ยวกับ คำแถลงของประธานธนาคารกลางเบอร์นันเก้เนี่ยว่าเขาจะส่งสัญญาณในลักษณะไหนซึ่งก็อย่างที่เรียนไปแล้วเมื่อวันศุกร์นะฮะว่าแนวโน้มก็คิดว่าน่าจะออกมาในโทนกลางๆมากกว่าหลายๆประเด็นก็อย่างที่นำเรียนไปเมื่อวันศุกร์ก็ยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับปิดตลาดเมื่อคืนวันศุกร์เนี่ยเพิ่มขึ้นมาประมาณ5เหรียญนะครับ 1,390 เหรียญก็ขึ้นไปใกล้ๆ 1,400 แล้วก็มีแรงขายกลับออกมานะส่วนราคาโลหะเงินก็ ผ่านแนวต้าน 22 เหรียญขึ้นมาได้นะขึ้นไป ทำไฮใกล้ๆ 22 เหรียญ50 ก่อนที่จะมีแรงขายกลับออกมาปิดตลาด 22 เหรียญ ประมาณนะ 22 เหรียญเพิ่มขึ้นมา 30 เซนต์นะครับโดยรวมแล้วก็ยังไม่ได้มี การเปลี่ยนแปลงที่มีนัยสำคัญนะครับสัปดาห์นี้เนี่ยประเด็นหลักที่ นักลงทุนรอติดตามก็แน่นอนนะฮะก็คงอยู่ที่เรื่องของการประชุมของเฟดเนี่ยเราก็รอติดตามกันเราจะทราบผลการประชุมก็ประมาณสักกลางสัปดาห์เพราะฉะนั้นในช่วง วันนี้พรุ่งนี้เนี่ยราคาทองคำก็คงจะแกว่งตัวขึ้นลงอยู่ในกรอบค่อนข้างแคบนะเพราะว่านักลงทุนเนี่ยรอเรื่องของเฟดเป็นหลักเลย และนอกจากเรื่องของเฟดแล้วเนี่ยก็ช่วงปลายสัปดาห์นะครับกลางสัปดาห์ถึงปลายสัปดาห์เนี่ยก็จะมีการรายงานตัวเลข PMI นะครับของหลายๆประเทศเลย <coughs> ทั้งของฝรั่งเศสเยอรมัน ประเทศในกลุ่มยูโรโซนนะครับหลายๆประเทศนี่ก็จะมีการรายงานตัวเลขนี้ออกมาก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่จะทำให้มีการ มีผลกระทบต่อราคาทองคำแล้วก็ตลาดเงินนะครับแล้วก็จะมาส่งผลต่อราคาทองอีกทีนึงแต่ว่าหลักๆเนี่ยคงอยู่ที่ การประชุมเฟดเป็นหลักแต่ว่าในช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยคิดว่าราคาทองคงยังไม่น่าจะไปไหนนะฮะน่าจะเป็นการแกว่งตัวขึ้นลงอยู่ในกรอบซะมากกว่าแล้วก็เงินบาทเนี่ย ช่วงนี้คงต้องดูตลาดหุ้นประกอบด้วยนะครับเพราะว่า2วัน3วันที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นเริ่ม rebound กลับวันนี้มาถึงหุ้นบ้านเรานะเริ่มมีการ rebound กลับขึ้นมาก็ทำให้เงินบาทเนี่ยจากที่เคยอ่อนค่าลงมาติดต่อกันหลายวันก็เริ่มแข็งค่ากลับขึ้นมาแล้วหุ้นต่างประเทศเนี่ยก็เริ่มกลับมา ซื้อสุทธิบ้างแล้วในช่วง2วันหลังสุดนะครับแต่ว่าการซื้อสุทธิในช่วงวันล่าสุดคือวันศุกร์เนี่ยยังซื้อสุทธิค่อนข้างน้อยเพราะฉะนั้นก็ ยังไม่ได้เป็นสัญญาณในทางบวกมากนักสำหรับท่านที่เทรดตลาดหุ้นนะครับก็คงต้องใช้ความระมัดระวังด้วยวันนี้เข้าใจว่าอาจจะมีการปรับฐานนะเมื่อวันศุกร์เนี่ยก็ขึ้นมาค่อนข้างแรงทีเดียวเพราะงั้นเทรดทองคำในช่วงนี้นะครับคิดว่าคงยัง อยู่ในกรอบแคบซะมากกว่านะครับยังไม่ได้มีประเด็นอะไรรอติดตามเรื่องของประชุมเฟดในช่วงกลางสัปดาห์เป็นหลักเพราะนั้นท่านที่เทรดตัวฟิวเจอร์สำหรับทองคำนะก็ยังคำแนะนำ ยังเหมือนเดิมนะฮะรอซื้อที่แนวรับ 1,370 จนถึง 1,375 เหรียญนะครับแล้วก็แนวต้านเนี่ยยังมองประมาณสัก 1,400 1,410 เหรียญเนี่ยน่าจะยัง ไม่ผ่านนะครับเพราะงั้นก็ยังเทรดอยู่ในกรอบนี้ลงมาใกล้ๆแนวรับก็ซื้อได้ขึ้นไปใกล้ๆแนวต้านก็ปิดนะฮะแล้วก็ cut loss ของทองคำเนี่ยอยู่ประมาณสัก 1,365 เหรียญถ้าต่ำกว่า 1,365 เนี่ยก็คงดูไม่ดีแต่คิดว่าคงยังไม่หลุดในช่วงนี้นะฮะคงยังเป็นการเคลื่อนไหวในกรอบแคบต่อเนื่องไปก่อนส่วนราคาโลหะเงินนะครับก็ยังมองอยู่ที่แนวรับอยู่ที่ประมาณ21เหรียญ50เซนต์นะฮะแล้วแนวต้านเนี่ยผ่าน22เหรียญขึ้นมาได้ตอนนี้ก็มองประมาณสัก22เหรียญ50ก็เป็นไฮของวันศุกร์แต่คงต้องเรียนว่าสภาพคล่องในตัวฟิวเจอร์มีค่อนข้างน้อยนะครับสำหรับตัว silver future ส่วนตลาดหุ้นเมื่อวันศุกร์นะครับก็ปรับตัวขึ้นมาได้ ค่อนข้างแรงทีเดียวนะครับ แรงซื้อเนี่ยยังมาจากนักลงทุนสถาบันนะครับทั้งในตลาดหุ้นแล้วก็ในตลาดอนุพันธ์เนี่ยสถาบันเป็นกลุ่มหลักที่ ซื้อสุทธิในตลาดหุ้นนักลงทุนต่างประเทศในตลาดหุ้นเนี่ยเริ่มซื้อสุทธิต่อเนื่องแต่เมื่อวันศุกร์เนี่ยหลักร้อยล้านเท่านั้นนะครับไม่ได้เยอะอะไรมากแต่ว่าในตลาดอนุพันธ์ตัว SET50 Index Future เนี่ยฝรั่งยัง short future อยู่เพราะฉะนั้นก็ยังไม่ได้เป็นสัญญาณในทางบวกว่า เงินจะไหลกลับมาแล้วยังคิดว่ายังต้องรอดูอีกสัก 2-3 วันนะครับถ้าหากว่ามีการส่งสัญญาณของเฟดที่ชัดเจนว่าจะ ยุติหรือจะชะลอการผ่อนคลายทางการเงินก็อาจจะเห็น เงินไหลออกอีกแต่ว่าคงไม่น่าจะเยอะมากแล้วเพราะว่านักลงทุนเนี่ยประเมินในลักษณะนั้นไปแล้วนะครับคิดว่า สิ่งที่เฟดเขาแถลงออกมาเนี่ยอาจจะไม่ได้กระทบต่อตลาดหุ้นมากยกเว้นว่าส่งสัญญาณในลักษณะที่ชัดเจนจริงๆตรงนั้นแหละฮะจะทำให้มีเงินไหลออกไปอีกแต่ก็ยังเรียนเหมือนเดิมนะว่าการที่เฟดเขาจะยุติหรือถอนนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยมันก็หมายความว่าเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยเริ่มฟื้นตัวขึ้นเริ่มดูดีขึ้นเพราะงั้นตลาดหุ้นที่ลงมาเนี่ยมองว่าเป็นจังหวะในการกลับเข้าไปซื้อซะมากกว่านะครับสำหรับการเก็งกำไรในตัวตลาดหุ้นนะฮะเมื่อวันศุกร์เนี่ยตัวซีรีส์ M เนี่ยผ่านแนวต้าน 960 965 จุดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วก็ภาพก็เริ่มดูดีขึ้นนะครับแต่ว่า เทรดเก็งกำไรระยะสั้นอย่างที่เรียนไว้คือขึ้นมาเนี่ยก็ปิดฝั่งซื้อซะนะครับคิดว่าน่าจะมีการปรับฐานกลับลงมาเมื่อวันศุกร์เนี่ยตลาดต่างประเทศก็อ่อนตัวลงเพราะงั้นวันนี้ตลาดหุ้นไทยก็อาจจะมีการปรับตัวลงมาตามเหมือนกันนะครับ การเก็งกำไรเนี่ยเรียนว่าฝั่งซื้อเนี่ยอาจจะรอซื้อที่ประมาณสัก950จุดนะครับแล้วก็ถ้าต่ำกว่า940จุดเนี่ยก็ อาจจะมีแรงขายกลับออกมาเยอะเพราะงั้นก็เป็นการเก็งกำไรระยะสั้นไปก่อนทั้งหุ้นทั้งทองคำยังรอเรื่องของเฟดเป็นหลักเพราะนั้นคงยังไปไหนได้ไม่น่าจะไกลในช่วงนี้นะครับสำหรับวันนี้มีเท่านี้นะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันวันนี้สวัสดีฮะ